เด็กหญิงขวัญฤทัยใหม่เจริญชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ เด็กหญิงหฤทัยบำรุงภักดีชั้นประถมศึกษาปีที่3
เพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข และเพื่อความเจริญมั่น
2 1ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ร่วมเปิดงานวันเด็กในปีนี้ของเรา
นะครับขอคั่นรายการสักครู่นะครับ
เป็นทองคำนะ เอาละค่ะรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะส่งคุณครูมอสขึ้นไป และเดี๋ยวตอนท้ายงานนะเราจะเหลือทองอีกหนึ่งนะคะ
ที่ได้รับทองคำนะครับ
อุ้ยตื่นเต้นค่ะ
หมายเลขลงท้ายด้วย5ขึ้นต้นด้วย2
เรามี
255ครับ
255ค่ะ
เตรียม standby รับของขวัญจับฉลากเลยนะครับฟังชื่อด้วยนะครับฟังชื่อด้วยนะครับ
มากเลย
ใช่อะคุณบอส
คุณครูไม่ได้นะวันนี้แต่ตื่นเต้นกว่านักเรียนอีกนะคะ
ใช่
สำหรับเด็กๆน่ารักมากเลย
รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อเขาจริงๆนะจักรยานนะครับรางวัลที่2นะครับ
โอ้โห วันนี้นะคะมีของรางวัล
คณะกรรมการบริหารโรงเรียนบ้านหุบบอนนะครับท่านสวัสดิ์สอสูงเนินนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านอดีตผู้ใหญ่บ้าน พ่อแม่ผู้ปกครองบริษัท
สนับสนุนนะครับ การจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหุบบอนนะครับเป็นทุนการศึกษา
รางวัลมาได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่านักเรียนเนี่ยกระตือรือร้นและก็ให้ความร่วมมือ
นะครับ